หากคุณกำลังมองหา coin ในเกมฟีฟ่าต้องนี่เลย สิบห้า Coin Thailand ไม่ต้องกลัวโดนแบนโดนเตือน ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ หากคุณกำลังมองหาจอยเกมไปเล่นเกมกับเกมอะไรก็ช่างที่เล่นได้นะครับ นี่เลยครับเจ็ตโกยช็อปนะครับ นอกจากมีจอยแล้วยังมีแผ่นเกมเกมคอนโซลต่างๆ มากมายนะครับ ช่องทางการจัดจำหน่ายมี Facebook และ Shopee เก้าจุดเก้า สิบจุดสิบ สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด ลดราคาสะบั้นหันแหลกนะครับ ใช้โค้ดซิกนัทเขาจะได้จ้างผมต่อใช้โค้ดซิกนัทด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม FC 24 เติมเกมมือถืออีกมากมายมีทั้งเกมออนไลน์เช่น FC Mobile ด้วยนะครับ รวดเร็วปลอดภัย ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ ใช้โค้ดซิกนัทมีส่วนลดเพิ่มด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel สักนิดซิกนัดกันอีกเช่นเคยนะครับ ไม่ได้อัพคลิปไม่ได้อัปเดตกันมานานนะครับผมก็วันนี้นะครับ Team of the Week นะครับ หลังจาก Team of the Week ยี่สิบสาม นะครับ มาเป็น Team of the Week ยี่สิบสี่ เนี่ย ก็จะมีสอง Play Style Plus แล้วนะครับ เดี๋ยว week นี้นะครับ week ที่ ยี่สิบสี่ นะครับนำทัพมาโดยเวอร์กิลฟานไดนั่นเองนะครับ มี aerial แล้วก็ long ball pass นั่นเองนะครับ sprint speed แปดสิบ โอ้โห เอาจัดนะครับผม แล้วก็แดนนี่นะครับ เป็น acrobatic กับ ping pass นะครับดิบาร่าติดเหมือนกันนะครับผมมี flair เป็น playstyle plus นะครับ ราฟาเอลเรอัลเป็น rapid นะครับวาราโฮลิตวาราโฮวิดเป็น power shot นะ ราฟินยาเป็น first touch กาแฟราฟินยาน่าสนใจนะครับ มีดาวติดหัวด้วยนะครับผม แล้วก็โกเซนนะครับผมมี aerial กับบล็อกนะครับผมคามาร่ามี relentless กับ sliding tackle นั่นเองนะครับเดยองนะครับลุกลุกลุกเดยองนั่นเองนะครับผมเป็น power shot นะครับโอนา battle โอนาน้องโอนานะครับ เป็น Quick Step นั่นเองนะครับต่อตัวตึงของบาซ่านะครับโรเบโตฟิมิโนนะครับ เป็น First Touch นะครับเบนเทเก้เป็น Power Shot อายูเป็น Flair ลีออนเป็นติวาลานะครับ หลุยอาเบนโทซาเป็น bruiser นั่นเองนะครับ สันติเป็นสไลด์นะครับผมเบียร์เป็น Quick Step แล้วก็บูก้านั่นเองนะครับ Team of the Week week นี้ก็วกิวฟันได้นะ ก็ขอให้ได้ ขอให้โดน ขอให้เปิดกันได้แล้วกันนะครับผม เรามาที่ Objective กันหน่อยนะครับ Objective ตอนนี้ก็มี FUT Fantasy ครับนะครับ Fantasy FC ครับนะครับ ก็ยังเหลือเวลาอีก แปด วันนะ แปด วันถ้วนก็คือ เก้า วันนั่นแหละนะครับผม แล้วก็ Crafting ต่างๆ นั่นเองนะครับ Future Star Champ Bonus อันนี้คือผมบอกก่อนว่าผมไม่ได้เล่นมา หนึ่ง สัปดาห์นะครับ ก็มีอะไรแปลกใหม่เยอะอยู่นั่นเองนะครับผม Objective ก็ไปเล่นกันได้ เก็บเวลกันได้นะครับ Future Star ต่างๆ นะจ๊ะ เรามาดู SBC นะครับผม SBC ของเราวันนี้เนี่ยจะเป็นตัวนี้นะอเล็กซานโด ผมเรียกสั้นๆแล้วกันอเล็กซานโดแล้วกันเป็น ซี บี นะอุ้ยวิ่งแปดห้าว่ะ โตริโนใช่ไหม โตริโนเพิ่งแพ้มานะครับผม ก็ไม่แย่นะ ไม่แย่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 มี Anticipate กับสไลด์ทองนั่นเองนะครับผมค่าทำเท่าไหร่ขอดูก่อน แปดสี่ แปดห้า ก็ไม่ควรเอาไปเสีย <laughs> แล้วก็แพ็กอัปเกรดครับมีเหมือนเดิมนะแปดสามคูณสิบนะครับแปดสามคูณสิบรีมาเหมือนเดิมนะแล้วก็มีแปดสาม player pick นะก็ตามนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวที่น่าลงทุนนะครับวิเคราะห์กันพร้อมกันนะครับตัวไหนน่าลงทุนบ้าง ผมว่ามาไทเดลิกอะน่าลงทุนนะฟอร์มผมว่าฟอร์มมันได้อยู่ส่วนมาคุยอสนี่คือผมว่ามันแพงไปนะครับโคนาเต้เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆเพราะว่าฟอร์มลิเวอร์พูลเขาแบบลุ้นแชมป์เต็มตัวนะครับผมโมเลน่าก็น่าสนใจ ลากาเซตนี่ตึงเลยส่วนอาคุนย่าเนี่ยลุ้นได้นะลุ้นได้นะคืออันเนี้ยคือราคาที่สามารถซื้อได้แล้วนะครับผมสำหรับพรุ่งนี้เช้าวันพฤหัสเนี่ยเราสามารถซื้อพวกนี้ได้เลยนะครับคุณจะซื้อตัวไหนอยากเก็งตัวไหนซื้อได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นจุดต่ำสุดของราคาแล้วนะครับผมอย่างเอโกเอสปาร์ตเนี่ยเป็นแปดเก้านะตอนแรกเป็นแปดแปดนะครับผมตอนนี้ก็ราคาน่าจะเดี๋ยวมันก็จะ drop แหละมันก็ไม่ได้แบบไม่ได้แพงมากหรอกนะครับผมเนี่ยสามหมื่นขึ้นมาแล้วขึ้นมาเป็น สามหมื่นสามพัน เพราะว่ามัน up แล้วจากแปดแปดเป็นแปดเก้านะครับผมแล้วก็เนี่ยประมาณนี้นะครับสามารถซื้อได้สามารถซื้อได้นะครับผมถ้าจริงๆอ่ะผมจะสนใจพวกโมเลน่าอย่างเงี้ยเนี่ย สามสิบห้า เค ขาย สามสิบเจ็ด สามสิบแปด หรือไม่ก็พรุ่งนี้พรุ่งนี้ตอนเช้าซื้อ สี่สิบ เค สักสิบตัวเนี่ยปอลิตาโน่ไม่ซื้อเพราะว่ามันอัพแล้วถูกไหมเราก็ไปซื้ออีกทีนึงตัวที่แบบหลักหมื่นอ่ะผมจะซื้อหลักหมื่นมากกว่าครับผมจะซื้อหลักหมื่นมากกว่าอย่างเยโกอัสปาร์ตอะไรเงี้ยหรือไม่ก็คาราโนกูเนี่ยคาฮาโนกูเนี่ยน่าสนใจนะน่าสนใจนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนสิว่ามันเจอมันเจอทีมอะไรกันบ้างนะครับผมในเสาร์อาทิตย์นี้เดี๋ยวขอดูหน่อยฟิกเกอร์เอ่ออิตาลีเอ้านาโปลีอ๋ออินเตอร์มิลานคาฮาโนกูเจออตาลันตาซื้อได้เลยไหม <laughs> ซื้อดิรออะไรอะมาดิมานาโปลียิงไปสี่เม็ดแล้วตอนนี้เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเราซื้อเราซื้อเลยเดี๋ยวเราซื้อเราซื้อเนี่ยเราซื้อนะเนี่ยเห็นไหม <laughs> สองสามศูนย์สองสามศูนย์กูต้องขายเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว คูณ หนึ่งจุดหนึ่ง สองห้า โอเค นี่นะครับ นี่นะครับ ผลของการเล่นคาสิโนนะครับ เดี๋ยวเราดูกันนะครับผม อ่า โอเค อ่ะ ต่อมานะครับผม inform นะ inform ตอนนี้ เดี๋ยวขอดูก่อน inform นะครับ Cheapest by Rating ชิบหายกดไม่ได้ อ่ะ Cheapest by Rating เรามาดู inform ที่ผมลงคลิปลงโพยไปนะครับ ก็ สามสิบสอง เค ตอนนี้ดีดแล้ว เนี่ย ถ้า ถ้ามันเป็นแบบนี้นะ น่าจะมีแบบ สามสิบ สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบสี่ น่าจะได้อยู่นะครับผม ก็สามารถขายได้เลยนะ สามารถขายได้เลย เดี๋ยวผมขอดูพี่บัตชัวยี่ผมหน่อยดิ บัตชัวยี่กูนี้ กูซื้อมาตั้งนานแล้วเนี่ย อ่า สามสิบสอง สามสิบสี่ โอเค ถ้าอย่างเงี้ย เดี๋ยวขึ้นไป สามสิบห้า แน่นอนนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวเราปล่อยให้หมดนะ คือ คือจะรอก็ได้ แต่คือเราปล่อยเลยก็ได้นะครับผม หรือไม่ก็ไปปล่อยคลิปนี้ออนตอนเช้า หรือไม่ก็ผมลง stream เดี๋ยวผม อ่า ลงคลิปเลยนะครับผม แล้วก็ อ่า มันจะดีดเนี่ย คือตอนบ่ายๆมันก็ดีดเหมือนกันนะครับผม ตามนี้เลยนะจ๊ะ ส่วนตัวหลุดต่างๆเนี่ย ก็จะมี มีลอฟโฟนะ ที่มาแล้วก็เดเบเล่ มีลูซิโอ มีคิเอซ่า ที่น่าสนใจนะครับผม ในทีมสอง ประมาณนี้นะครับผม เสมอ สองสอง อ๋อ มันนับไปแล้ว มันนับไปแล้ว กูถึงว่าทำไมราคาลง โอ้โห โอ้โห แมนซิตี้มันเดือดจัดเลยว่ะ เจอแมนยูเจอลิเวอร์พูลต่อเลยเหรอ โอ้โห in game ลิซาลาซู บาเยิร์นมิวนิก เตเบส แมนซิตี้ เหมือนกัน เอ่อ ปารีส ปารีส ต่อไป โอ้โห ปารีสไม่น่าสนใจแล้ว เมนดี้ นับหนึ่ง เซบีย่า อ่าฮะ หลุยส์คอสตา โวเลอร์ เบรเมน เบรเมนเสมอมา เปาโลฟูเต กุยลี กุยลี โมนาโก โอ้โห โมนาโกเจอปารีส แต่เตะในบ้านน่าสนใจ เชลซีเจอสเปอร์ โอ้โห เดลิกนับหนึ่งไปแล้ว อ๋อ กูถึงว่าไปเดลิกมันแพง แมนซิตี้ อัสปาร์ อ๋อ อัสปาร์ อัสปาร์ สองสอง ยูเวนตุส ยูเวนตุสเจอ นาโปลีแมตช์หน้า โอ้โห มึงเดือดแล้วมึง ลากาเซต ลากาเซตลียงเจอแลง คาฮาโนกู นี่เจออาตาลันตา ผมว่าได้ ผมว่าได้เนี่ย ผมซื้อแล้ว ผมซื้อไปแล้วไง ได้หมดแหละ โคนาเต้ นอตติงแฮมฟอเรสต์ โมเลน่า เสมอปอลิตาโน่นี่ ห้าหนึ่ง อยู่ อัพแน่นอน ไอ้เหี้ย ตึง โอเค ตามนี้ครับผม ตามนี้ตามนี้เลยนะครับ ตัวที่น่าสนใจก็จะเป็น อืมผมว่าแอตเลติโกมาดริดอ่ะได้อยู่เจอเรเบติสอ่ะผมผมว่าได้อยู่นะครับ แล้วก็โคนาเต้เจอนอตติงแฮมฟอเรสต์ผมว่าน่าจะน่าจะน่าจะเข้าวินอยู่นะครับผม น่าจะเข้าวินแหละ แล้วก็คาโนกูนะ ถ้าคนดูไลฟ์สดตอนนี้ก็คือซื้อตอนนี้นะครับ ซื้อตามผมแล้วสองสามศูนย์นะครับผม แล้วก็มาลุ้นกันนะครับ เยี่ยวเหนียวกันอีกแล้ว <laughs> เอาตามนี้นะครบถ้วนกระบวนความนะครับ ยังไงก็ เอ่อขอโทษทีที่หายไปนะ เพราะว่าคือตาเจ็บนะครับ ก็ไม่ได้ทำคอนเทนต์อะไรเลยสักอย่าง เดี๋ยวจะกลับมาทำคอนเทนต์ให้นะครับผมก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ ผมสตรีมสดอยู่ใน YouTube นะครับสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป เดี๋ยวจะขยับเวลานะ อาจจะเป็นสามทุ่มสามทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับผม เดี๋ยวมาเจอกันนะครับ ยังไงซิกนัทขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ